สวัสดีครับ PrePlay นะครับ PrePlay จะมารีวิวหลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Infinix Note 50s 5G กับมือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มครับ 7,999 บาท ตัวนี้บอกเลยว่าให้มา CPU ตัวนี้มีความเร็วความแรงจริงกับ CPU Dimensity นะผมตัวนี้ 730 Ultimate พร้อมกับหน้าจอให้มาสีสันดีมาก หน้าจอ 6.78 นิ้ว หน้าจอ AMOLED Refresh คือ 144 Hz ในการปรับสูงสุด บอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับ พร้อมกับหน้าจอ 3D Curve ที่มีความสวยงามในการออกแบบ ซึ่งพีใช้งานมาหน้าจอมีความพรีเมียมจริง พร้อมกับตัวลำโพง 2 ตัว JBL ให้เรามาถือว่าจัดเต็มมาก ตัวนี้ผมแรม8กิกบวกเพิ่ม8กิกกับความจุให้มา 256กิกถือว่าจัดเต็มมาก พร้อมกับผมตัวนี้สามารถใช้งานในการถ่ายรูปคือกล้องหลักผมตัวนี้อยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลบอกเลยว่าจัดเต็มจริง พร้อมกับเลนส์ของ Sony IMX 682 สามารถบันทึกวิดีโอระดับ 4K ได้บอกเลยว่าจัดเต็มจริง พร้อมกับตัวนี้มีระบบการชาร์จหลายรูปแบบคือ All Round Fast Charge 3.0 พร้อมกับแบตให้มา 5,200 มิลลิแอมป์กับตัวนี้บอกเลยว่า Fast Charge 45 วัตต์จัดเต็มจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าพีทำการใช้งานตัวนี้มา confirm เลยว่าใช้งานดีจริงครับ มาดูว่าตัว body หลังใช้งานเป็นอย่างไรบ้างผม ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ เก็บ detail ของตัวฝาหลังมาก บอกเลยว่าดูหรูหรา แล้วก็ทำตัวงานประกอบออกมาสมบูรณ์แบบครับผมตัวนี้นะครับนี่สวยผมคือเก็บ detail ของตัวโมดูลกล้องออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ซึ่งพีชอบมากกับการตัวดีไซน์ของตัวโมดูลกล้องผม ถือว่าทำออกมา perfect มากผมเห็นว่า JBL ครับลำโพง 1 ตัว 2 ตัวครับ มีพอร์ต Type C Support Fast Charge คือ 45 วัตต์นะครับผมตัวนี้นะนี่ดีไซน์อย่างสวย ซึ่งพีชอบมากในการดีไซน์ครับ ความบางของตัวเครื่องให้มาบางจริงครับ บางเพียง 7.60 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าตัวนี้ทำออกมา perfect มากกับหน้าจอ 6.78 นิ้วครับ หน้าจอ AMOLED สู้แสงสูงสุดก็คือ 1,300 nit แล้วก็ support ค่า DCI-P 300% ถือว่าหน้าจอมีความพรีเมียมจริงครับนี่บอกเลยว่าสุดจริง ซึ่งพีใช้งานมารู้สึกว่าพี happy กับตัวหน้าจอจริงครับ อย่างสวยอ่ะเฮ้ยหน้าจอตรงนะ มีความสวยงามแล้วก็สามารถป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นระดับที่ IP 64 ให้เรามาถือว่าจัดเต็มมากครับ กล้องหน้าแบบเจาะรูให้เรามาในการถ่ายสูงสุดคือ 13 ล้านพิกเซลผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่สีสันของกล้องก็ถือว่ามีความสวยงามครับบอกเลยว่าพี่ใช้งานมาตัวนี้หน้าจอ body ถือว่า perfect จริงครับผมมาดูว่าตัวสเปคเป็นอย่างไรบ้างผม ซึ่งพี่จะเข้าไปเนี่ยครับผมคำว่าให้ดูว่าโทรศัพท์ของฉันเป็นอะไรอันนี้คือตัวผม CPU ให้มาเห็นไหม Dimensity 730 Ultimate นะครับผมตัวนี้กับแรม8 กิกสามารถเพิ่มแรมพับได้อีก3 กิกก็ได้หรือว่า5 กิกหรือว่า8 กิกเพิ่มได้ผมตัวนี้ให้เรามาสุดจริงครับ นี่กล้องหน้าก็ 13 แบตให้มา 5,300 พร้อมกับหน้าจอ Full HD Plus Android 15 กับตัว SOS นะครับผม 13.0.3 อัปเดต patch บอกเลยว่าอัปเดตความปลอดภัยได้อีกยาวนานผมตัวนี้นะครับ นี่มีความลื่นไหลมาก ซึ่งพีใช้งานมารู้สึกว่า happy จริง แล้วก็มีตัว Infinix AI ครับ ซึ่ง Infinix ให้มาดีมากในการใช้งานตัว AI บอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับนี่ มี AI ในการบันทึกย่อโดยใช้ AI ให้เรามา บอกเลยว่าสุดจริงครับนี่ คือเพียงผมทำการวาดตัวเส้นออกมา ตัวภาพก็จะ gen ออกมาให้เรา ถือว่าอันนี้ดีมากขอชื่นชมนะครับ มีการปรับ Equalizer ของเสียงนะครับ แล้วก็มีไฟแบบ Halo ครับ บริเวณด้านหลังของตัวเครื่องดูโคตรสุดอะคือแบบให้มา work มากตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริงครับ แล้วก็สามารถทำการค้นแอปพลิเคชันผมได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถย่อขยายแล้วก็แบ่งหน้าจอตัวนี้สามารถทำได้นะครับ พี่ชอบในการใช้งานตัว refresh ของหน้าจอมาก รู้สึกว่าปรับง่ายนะครับผมตัว refresh นี้ปรับเป็นสูง 144 Hz มาตรฐานคือ 60 Hz แล้วก็ปรับเป็นอัตโนมัตินะผมตัวนี้ให้เราปรับได้ ถือว่าอันนี้ดีมาก เพราะว่าพีรู้สึกว่าพีใช้งานมากับ refresh ถือว่ามีความ smooth จริงครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้หน้าจอที่มีความแข็งแรงจริงกับตัว Gorilla Glass เวอร์ชัน5 นะครับ ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ มาดูว่าตัวกล้อง UI จะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากพีทำการใช้งานมาครับ ซึ่งพีชอบกับ UI ของตัวกล้องตัวนี้มาก หลังจากที่พีไปสัมผัสมารู้สึกว่าตัวกล้องให้เรามาสีสันในการจับโฟกัส บอกเลยว่าสุดมากครับนี่ครับ มีหมวดในการถ่าย vlog ซึ่งดีมากบอกเลยว่าฟังก์ชันโคตรเยอะนี่รายวัน ช่วงเวลาความสุขเนี้ยผมเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงนะ ซึ่งพี่รู้สึกว่าในการใช้งานตัวนี้คือทำซอฟต์แวร์ออกมาได้อย่าง perfect แล้วก็วิดีโอผมถ่าย 4K นะผมตัวนี้ได้ นี่บอกเลยว่าสุดจริงนะผมให้มาแล้วก็มีการสั่นให้เราเรียบร้อย ถือว่านี้โอเคมากครับ แล้วก็มีตัว AI Cam ผมให้เราด้วย นี่ถ่ายที่นี่ครับผมความคมชัด 64 ล้านคือสูงสุดนะครับ นี่กดชัตเตอร์ง่ายผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่า feeling ของตัวนี้สับพีนะมุมมองถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มากเลยครับ นี่โห UI ของตัวกล้องดูดีอะดูดีจริงครับ แล้วก็มีหมวดประสิทธิภาพในที่มืดถ่ายกลางคืนก็ถือว่าโอเค มี sky shot ด้วยผมบอกเลยว่าจัดเต็มมาก วิดีโอคู่ก็มี macro ขั้นสูง แล้วก็มืออาชีพให้เราด้วย ถือว่าอันนี้จัดเต็มมาก อันนี้ขอชื่นชมนะครับ นี่ เดี๋ยวผมแล้วก็เปิดไฟแฟลชได้ผมตัวนี้นะ นี่ครับ ไฟแฟลชก็ถือว่าสามารถปรับเป็น 3 ระดับผมได้ ถือว่าอันนี้โอเคมากผม เป็นกิมมิคที่ตัว Infinix ให้มา คือบอกเลยว่าจบครบจริงครับ และพี่ผมชอบมากคือการใช้ตัวกล้องหน้าที่สีสัน 13 ล้าน skin tone บอกเลยว่าสีสันดีมากผมตัวนี้ครับ ซึ่งพี่ก็ใช้งานมาครับ บอกเลยว่ากล้องหน้าสีสันให้เรามามีความคมชัด เก็บ detail กับตัวโฟกัสได้อย่างลงตัวจริงครับ กล้องหลังสีสันสวยงามมาก โคตรชัด คือบอกเลยว่าใครหามือที่คุณภาพเลนส์ดี ตัวนี้คือจบครบแน่นอนครับ มาดูว่าตัวนี้เล่นเกมเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากพี่สัมผัสเล่นเกมมาสับตัว CPU MediaTek Dimensity ผมตัวนี้ 730 Ultimate กับแรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกรวม 16 กิกตัวนี้เล่นเกมบอกเลยว่าเกม Genshin Impact ครับ พี่ปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่าโคตรลื่น บอกเลยว่าสุดจริง เฮ้ยมันลื่นมากเลยนะ เอาตรงๆนะ พี่ชอบในความลื่นไหลของตัวหน้าจอมากเลยครับผมตัวนี้ บอกเลยว่า work จริง ไม่อวยนะ work จริงครับผม สีสันให้มามีความสวยงามจริงครับผมตัวนี้โหสีสันอย่างสวยอะ เอาตรงนะมองผ่านกล้องอาจจะไม่ได้เห็นความสีสันของมันตรงๆแต่ตอนนี้บอกเลยว่า confirm จากพีเลยว่าสีโคตรสวย ต้นไม้ใบหญ้าทำออกมา perfect จริงครับ อันนี้ปรับสูงสุดนะครับ บอกเลยว่าไม่ได้ไก่กา CPU แรงมาก ลื่นมากครับทำออกมา perfect จริง จัดการแบตก็ถือว่าดีจริงก็มีตัว X Boost หรือว่า game mode ของตัว Infinix ให้เรามา ซึ่งพีทำการกดในการ touch บอกเลยว่าเกมตัว Genshin Impact ทำออกมา perfect ครับ คือพีแบบแค่สูงสุดก็สบาย ต่ำๆกลางๆ ก็ได้ผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงสำหรับเกม PUBG Mobile สามารถปรับสูงสุดคือ HDR HD แต่ถ้าเราอยากปรับเป็นตัว 90 เฟรม เราปรับเป็นว่าลื่นไหล ตัวนี้สามารถปรับเป็นตัว Extreme Plus ได้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงเพราะ Infinix ผมนี่ครับ collab กับเกม PUBG บอกเลยว่าโหโคตรสวยอ่ะ คือหน้าจอออกมาสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับผม มองมุมไหนก็หน้าจอ skin tone feeling โคตรดีเลยอ่ะ ดูผม ดูการกดการ touch โคตรสุด กดง่ายมาก แล้วพี่ชอบ skin tone ในการกดของหน้าจอมากเลยครับผม คือมันกดแล้วมัน feeling ติดนิ้วดีมาก แล้ว gyro อ่ะ ช่วยเราเยอะจริงกับตัวนี้นะครับ นี่ครับบอกเลย คือแบบ gyro นิ่งมากอ่ะ โห คือ gyro ช่วยเราเยอะจริงๆนะ อันนี้ขอชื่นชมเลยครับ นี่ครับ บอกเลยว่าสุดมาก
I got supplies. I got supplies.
โห หน้าจออย่างสวยอ่ะ เล่นเกม PUBG คือปรับสูงสุดตัวนี้สบายหายห่วง gyro มีความ smooth มาก พี่ชอบ gyro มาก คือ Infinix ทำ gyro ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ confirm จากพีเพเลยว่าตัวนี้เล่นเกม PUBG พี่ให้ 10 เต็ม 10 เล่นเกมดีมาก มีความ smooth จัดการพลังงานดี ลำโพงออกมาเสียงดังฟังชัด confirm เลยว่า work ครับ เกม ROV บอกเลยว่าใครหาเล่นเกมแบบ ROV แจ่มๆอ่ะตัวนี้
Legendary!
จัดเต็มมาก CPU แรงจริงครับ
Double kill!
ฉันเห็นและรับรู้ ฟลอเรนติโน เลือดไม่พร้อม กำลังไป สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
โยมดู ตีดักตีดัก ลื่นจริงๆนะเอาตรงๆคือแบบมันลื่นมากๆครับแล้วกราฟิกออกมาดูกราฟิกครับดูกราฟิก ผมชอบกราฟิกมาก
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
นี่ครับ คือแบบโอ้โหสีคือแบบหน้าจอแสดงผลออกมาสมบูรณ์แบบมากครับ
Legendary.
พี่ชอบมากอะหน้าจอทัชโคตรดีเลยอะ โห บอกเลยว่าสบายหายห่วงผมตัวนี้ ถ้าเกม Genshin Impact หรือว่าเกม PUBG ปรับสูงสุดสบาย เกม RoV บอกเลยว่าตัวนี้สบายหายห่วงครับ 60 เฟรมนิ่งมาก CPU ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มารู้สึกว่า happy จริงครับ สเปคดีจริง แล้วก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 แล้วก็ Wi-Fi 4 ให้เรามาในการเชื่อมต่อ ก็ถือว่ามีความรวดเร็วทันใจจริงก็ตัวนี้ผมบอกเลยว่าพีใช้งานรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้ดึงสัญญาณ Wi-Fi ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ คือหน้าจอมีความ smooth อะในการกดในการ touch ซึ่งพีก็ใช้งานมาจริงครับ confirm เลยว่าเรื่องเสียงเนาะลำโพง 2 ตัวก็ให้เรามาเสียงมีคุณภาพจริงครับ เสียงเบสเสียงกลางบอกเลยว่าจัดเต็มมาก ซึ่งพีทำการเชื่อมต่อกับตัวลำโพงบลูทูธตัวนี้ก็ support ในการเชื่อมต่อพวกหูฟัง คือให้บลูทูธมาสุดเจ๋งจริง กับบลูทูธเวอร์ชัน 5.4 ครับ บอกเลยว่าในการเชื่อมต่อผ่านหูฟังที่เป็นเวอร์ชัน 5 เหมือนกัน คือมีความเสถียรจริงครับ ตัวนี้ทำออกมา perfect จริงนะครับผม ลำโพงให้มาคือ the best จริง เสียงเบสเสียงกลางคือจัดเต็มจริงครับ ดูผมว่าเรื่องเสียงเป็นไงบ้าง ซึ่งพี่จะขอเปิดเสียงให้ชมนะครับ
Still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ตัวนี้สัพพีนะเป็นมือที่จบครบในการใช้งานจริงครับ ฟังก์ชันต่างๆให้เราเยอะแยะมากมาย เช่นพี่จะใช้ฟังก์ชันในการใช้งาน Multi Window ผมตัวนี้ก็สามารถทำการกดในการปัดต่างๆ ทัดออกมาถือว่า Perfect จริงครับตัวนี้อย่าเลยว่าตัว Infinix ทำตัวนี้ออกมาใช้งานมุมมองพี่นะ ถือว่าให้มาจบครบจริงครับ หน้าจอทัชดีมากอันนี้ขอชื่นชมครับ แล้วก็ฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอ ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างจบครบครับนี่ หน้าจอก็ผมสามารถแบ่งได้นี่ครับผมมันใช้งานได้ง่ายผมตัวนี้มันมีความ smooth ในการกดในการ touch จริง ซึ่งพี่ก็รู้สึกว่าทำออกมาได้อย่างดีจริงครับนี่ความ smooth เห็นว่ามันมีความ smooth ในการกดจริง ๆ ครับผมตัวนี้นะนี่บอกเลยว่า UI ของตัว Infinix ทำออกมาถือว่าสุดจริงครับ ซึ่งพีผมจะขอจบคลิปในการรีวิวผมเพียงเท่านี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีสำหรับวันนี้ขอบคุณครับพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ